CENTEL นะคะ quarter สามเนี่ยกำไรออกมาดีกว่าที่เราและตลาดคาดไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเอ่อเราคือถ้าดูกำไรสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทเอ่ออันแต่ว่าจริงๆอ่ะใน quarter สามอะค่ะเขามี เอ่อเขามีรายการพิเศษจากการที่เขามีการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีค่าด้อยค่าจากการปิดการดำเนินงาน Amazon ที่เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมี extra ตรงนั้นเข้ามาหากถอดตรงนี้ออกไปอะค่ะกำไรจะอยู่ถึงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทโต สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
year on year แล้วก็ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ดีกว่าที่เราและตลาดคาดไว้เหมือนกันนะคะหลักๆที่ดีกว่าคาดคือถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่าตัว margin ของเขาปรับตัวดีขึ้นมาทางธุรกิจตัวอาหารแล้วก็ตัวโรงแรมนะคะโรงแรมเนี่ยต้องเล่าก่อนว่า quarter สามเอาจริงๆมันก็จะเป็นช่วงบางช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสำหรับโรงแรมในไทยแต่ว่าโดยรวมของตัว CENTEL เขาทำได้ดี RevPAR ยังโตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะสำหรับ quarter สามแล้วก็ถ้าดูกราฟทางขวาจะเห็นว่าตัวโรงแรมเนี่ยถ้า operation โดยรวมอาจจะยังขาดทุนแต่เป็นการขาดทุนที่น้อยลงมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าไทยเริ่มดีขึ้นตัวญี่ปุ่นน่ะดีอยู่แล้วแล้วก็ตัวมัลดีฟส์นะคะขาดทุนน้อยลงอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนธุรกิจที่สองคือร้านอาหารของเขาซึ่งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยรายได้ยังดีต่อเนื่องเลย Same Store Sales Growth เนี่ยเรามองว่าทำได้ค่อนข้างดีบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือถ้าไปดูร้านอาหารอื่นๆส่วนใหญ่จะติดลบแต่ของ CENTEL เขาเป็นบวกได้นะคะรวมกับการขยายสาขาแล้วก็
ครับ
CENTEL อีกจุดหนึ่งที่ดีคือกลุ่มอาหารของเขาอะค่ะ margin เขาดีขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะเขาพยายามหนึ่งก็คือปิดร้านอาหารที่ไม่เอ่อ operate ไม่ดีมาโฟกัสร้านอาหารที่
ครับ
operate ได้ดีแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการภายในทำให้ margin ดีขึ้นก็เป็นอีกหนึ่ง buffer ธุรกิจที่ดีค่อนข้างมากๆสำหรับตัว CENTEL นะคะโดยภาพรวมเนี่ย CENTEL งบออกมาดีนะคะ อีกอันนึงที่ที่อาจจะมีข่าวออกมาเมื่อตอนวันศุกร์ตอนเย็นก็คือเขาเข้าไปซื้อเอ่อบริษัท Miracle Planet ในสัดส่วนหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Miracle Planet คือใครคือเจ้าของ Lucky Suki กับ Lucky Barbecue อะค่ะปัจจุบันเนี่ยเขามีจำนวนสาขาสามสิบแปดสาขามันก็เราอะมีมุมมองเชิงบวกกับตัวดีลนี้นะคะเพราะว่าจริงๆอะกลยุทธ์หลังๆของทาง
ครับ
CENTEL คือเป็นการเข้าไปในการขยายแบรนด์ร้านอาหารคือจะเข้าไปซื้อแบรนด์ที่เขามี operate อยู่แล้วแล้วค่อนข้างดีอย่างเช่นก่อนหน้านั้นก็จะมีชินคันเซ็นเอามาทำแล้วก็มีการขยายสาขาอันนี้เราก็มองว่าลักษณะเดียวกันก็คือเข้าไปสู่ตลาดซุกี้โดยเข้าไปซื้อ Lucky Suki นะคะในแง่ของ valuation เนี่ยณตอนนี้ที่เราเห็นกำไรของตัว ตัว Miracle Planet นะคะเขากำไรปีที่แล้วอ่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านบาทเงินลงทุนเก้าร้อยสี่สิบล้านบาทที่ตัว
ครับ
CENTEL ใส่ลงไปอ่ะถ้าคิดเป็นกำไรในปีนี้เป็น trailing เลยนะคะมันอยู่แค่อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เท่าซึ่งเราก็มองว่าราคา พี อี ประมาณเนี้ยก็อยู่ใกล้เคียงกับ trading ของตัวกลุ่มร้านอาหารในปัจจุบันไม่ได้พรีเมียมไม่ได้แพงไปมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนที่สองคือก็น่าจะเป็น upside ให้กับทางกำไรของตัว CENTEL ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าดูแค่กำไรปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยที่เขามีสาขาอยู่แค่ประมาณยี่สิบกว่าสาขาของตัว Lucky เนี่ยกำไรเขาหนึ่งร้อยแปดปัจจุบันก็สาขาขึ้นมาสามสิบแปดล้านสามสิบแปดสาขาเราก็มองว่ากำไรมันน่าจะเติบโตขึ้น upside อย่างน้อยๆน่าอยู่สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรโดยรวมของปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ของตัว CENTEL นะคะแล้วก็ Synergy หลักๆเรามองว่าน่าจะใช้เงินลงทุนนี้ขยายสาขารวมถึงระบบหลังบ้านต่างๆที่
ครับ
CENTEL สามารถเข้าไปช่วยได้แล้วก็เรื่องอ่า connection หรือการขยายสาขาเข้าห้างมากขึ้นไหมเพราะว่าปัจจุบันน่ะ Lucky อ่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างนอกอยู่ commune ต่างๆก็จะไม่ได้อยู่ภายในห้างเท่าไหร่เรามองว่าองค์เนี้ยก็จะมีโอกาสเข้าไปในการขยายสาขาเพิ่มเติมแต่ว่าต้องโน้ตไว้นิดนึงคือตลาดนี้ตอนนี้เราเห็นผู้เล่นรายใหญ่ค่อนข้างเยอะอาติสุกี้ตีน้อยผ่านทางเจมาร์ตัวโบนัสสุกี้ซึ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มทำแบรนด์ผ่านทาง เอ็ม เค นะคะแล้วก็ล่าสุดที่ทาง CENTEL เข้าไปลงทุนก็คือ Lucky Suki เรามองว่าน่าจะมีการแข่งขันที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นสำหรับตลาดนี้นะคะทุกคนโฟกัสเรื่องขยายสาขาหมดเลยดังนั้นต้องมานั่งดูอีกทีนึงว่าเข้าไปแล้วทุกคนจะ aggressive ความจะความแข่งขันปัจจุบันจะรุนแรงมากขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะต้องติดตามไปอีกทีนึงแต่ว่าโดยรวมนะปัจจุบัน valuation ไม่ได้แพงเอ่อแล้วก็ potential ในการเติบโตได้ก็น่าจะเป็นบวกสำหรับ CENTEL นะคะ CENTEL ก็เมื่อกี้เห็นทางโค้ชปูกับพี่เอสก็ไล่เรียงเรื่องอ่าโอเคเรื่องสถานการณ์ท่องเที่ยวรวมถึงจีนเข้ามา CENTEL ก็น่าจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ได้ประโยชน์ตรงนี้สำหรับถ้าจีนกลับเข้ามาจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะก็เราก็มองภาพรวมของ CENTEL เนี่ยยังเป็น top pick ของกลุ่มโรงแรมของเรานะคะก็ยังคงคำแนะนำซื้อ target price อยู่ที่สามสิบ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบค่ะ